วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าเคยก็สบายดีอยู่ มากินอันนี้นำกัน มากินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวนั่งดีๆก่อน <laughs> นางงามนั่งดีๆก่อนเผื่อก๋วยเตี๋ยวถ้วยยักษ์อีกแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวปรุงมาแล้วเดี๋ยวนี้ปรุงมาแล้วปรุงมาแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เส้นงามบ่ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นต้นสนที่ข่อยซื้อมาเมื่อวานนี่ล่ะเส้นมันน่ะเส้นน่ะที่ข่อยไปช้อปปิ้งมาเมื่อวานนี่เห็นบ่ เส้นต้นสนน่ะสุดยอดเลยนี่เขาสิเอาผักใส่ได้บ่นี่ นี่ถั่วงอกก็ใส่เลย เตะจมูกหวนหวนอันนี้ผักอยู่เฮียนได้นี่ผักอันนี้ยังก็ได้แปดโซแปดโซก็คืออีหยังนอกบาทนี่ ใบโหระพา ใบโหระพา ที่เอาไปเสียบไว้ในกระถางเลยจ้ะมันคืน มันคืนไหมจ้า สุดยอดเลยเลิศสะเม็นแตนงามคัก ฮ้อนอากาศฮ้อนฮ้อนเมลเบิร์นออสเตรเลียทำไมมันฮ้อนคักซะ ฮ้อนอีหลีเนี่ยพี่น้อง ฮ้อนกระดอฮ้อนกระแด่ ไปตากสิ้นแดดเดียวแห้งแล้ว สิ้นข่อยแดดเดียวนะโอ้ยแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย แดดมันฮ้อนคักไหมตากแดดเดียวก็แห้ง เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิทอดสู้พวกเจ้ากินแล้วกัน ทอดเนื้อแดดเดียวกินกับข้าวเหนียว กับซุปหน่อไม้ส้ม วันนี้ข่อยก็เลยโอ๊ยกินเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินดีกว่าสนอกอยากกินก๋วยเตี๋ยวไหมบ่อยากกินก๋วยเตี๋ยว สิฉลองกับอันเส้นนี่ไหมฉลองอันเส้นอันเนี่ยเส้นต้นสนเนี่ยช่วยสินึกออกอย่าเพิ่มรำคาญข่อยเด้อข่อยติดอ่างพี่น้องกลายเป็นคนติดอ่างไปซะแล้ว แซ่บ กินน้ำกันบัดนี้ วันนี้บ่ได้ไปยิมหรอกมันฮ้อนคัก พ่อใหญ่บอกอากาศฮ้อนคักเฒ่า เบรกจากมือก่อนซั่นวะ ก็เลยพอไปยิม เบรกกับเบรกสนอกกันวะ <laughs> แล้วแต่เธอคือว่าน่ะ มาใกล้ๆก่อน แซ่บ แซ่บค่ะ ลูกชิ้นไก่เลยนี่ ก๋วยเตี๋ยวนี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือตีนไก่ลูกชิ้นไก่ สูตรเก่าดั้งเดิมสูตรยายชมพู แซ่บค่ะ และดิ กรอบ ผมมาข้างหลังอ่ะ นี่ลงถ้วยข่อย แซ่บ ผักรุดปากมันก้นแขววองหน่อย นั่งนี่ก็ปวดหลังพี่น้อง ปวดหลังมาฉันได้เศร้าฉันหายอยู่ ยังวันที่มึง ยังวันไป พระเจ้ายังกินเที่ยง ครับครับ เลือดบ่ กินก๋วยเตี๋ยวต้องผักหลายๆมันแซ่บ ใจเจ็บขาด มันมีลมไม่ได้มั้ย มิดซีรี แซ่บ แซ่บพี่น้อง ไม่จะได้ยังกินมาโฮมกัน ไก่ค่ะต้มเปียค่ะตีนไก่ค่ะ เลิศ เลิศสมันแตนพี่น้องเลย แซ่บ มิดดี มีลมเลย เลิศ มันทาหนัง บนหลัง มองเห็นเส้นปะ มองเห็นแต่ถ้วยปะถ้วยใหญ่ ลมเริ่มมาบีบีว่ะ คืออยู่ทงหน้าปะ คืออยู่เถียงหน้าเนาะ อากาศมันดี ตีนไก่ก่อน แซ่บ แซ่บ เสียง งูข้างบ้าน เด็กน้อย แซ่บพี่น้อง แซ่บ เลือดสมันกัน ผักมันกรอบกรอบ ผักใส่ มีแสดงเอาใส่รสผักมักผักเป็นข้อจำได้ ใส่อีกเลยนี่ พี่น้อง ผักข่อย ผักอันเนี้ยอยู่สวนได้เนี่ยผักอันแป๊ดโซเนี่ย ฝรั่งคนเล่นแป๊ดโซ เอเชียแป๊ดโซเห็นบ่ เก็บใส่หมดเลย เห็นบ่ บ่ให้มันเหลียจักหน่อย คนบัดนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันสะใจ สะใจถึงใจเธอแล้วหรือยังบ่แล้วแต่เธอเลยบ่หมดบ่ลุก กินสร้างกับบ่เหลียกินเสียกับบ่อิ่ม สร้างกับเสียเห็นข่อย ข่อยแล่นหนีข่อยย้าน ต้มเปียค่ะ น้ำกินน้ำ ปานนั่นนี่เลยนี่ชมพู่เนี่ย เอามันโหลดเนาะพี่น้องเนาะ ไปแซ่บกินนัว ว่า แซ่บแซ่บ เลือดสมันจัง กูจะไปซื้อมา เส้นมีต้นสนน่ะ ซื้อมาเฮ็ดกินเด้อ เหนียวนุ่ม ต้นไผ่ก็แซ่บ ต้นไผ่สิเป็นสีฟ้า ต้นสนสีแดง ซองมันอ่ะ พี่ใหญ่บอกเขาบ้างใช่ไหม ฝ้าวกินข้าวฝ้าวกินจี้บอกเขาพาเล่นน้ำ พี่ใหญ่เย็น เล่นน้ำกับจับปลาตีกันอีกนี่ พ่อแม่ลูก มีอย่างเห็ดเนาะ กินกับเล่นนะบัดนี้เนาะ อากาศมันดี เล่นน้ำสุดยอดเลย แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวยายชมพู มันเห็นชัดปะ มาตรงกล้องปะ โอเคเลยนะ แซ่บ เสียงหยัง จะเป็น เสียงหยัง มันเสียงสาบายน้ำก็ดอก เลือดเนี่ย เลือด เลือดเหมือนกัน อากาศดีค่ะ ถ้านั่งกับสุดยอดว่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ จมูกเลยไหม เรียบร้อยแล้ว จมูกอ่ะ สีสัน บ่ใส่บักพริกเลย แค่นั้น ใส่น้ำส้มสายชูที่มันมีบักพริกแซ่แล้วก็ใส่บักพริกที่เขาซื้อมาหวานแม่น พริก เผาพริกเผาเผ็ดกลางๆนะเขาใส่พริกนั่นนะ ใส่พริกเผามันหอม เสียงยังล่ะ เงียบบ่ เงียบเนาะ เงียบคัก ปานสิมีซอมบี้มา เงียบเลยพี่น้องมีซีรีส์แต่เด้อ หมู่ไปเฮ็ดงานหมดมื้อนี้มันหยัง มีมันประหัด มันประหัด นี่เพื่อนบ้านไปเฮ็ดงานหมดนี่ มีจังต้านเฮียนข่อย กับเฮียนหมู่พญาที่เป็นโรคมะเร็ง ว่าไปเฮ็ดงานนอนไปเฮ็ดงานหมด ก้อยนี่ มีเฮียนอยู่17หลังคาเฮียน ก้อยข่อย เดี๋ยวคนนับวันหนึ่งเฮียน2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 17 15 17หลังคาเฮียน ก็ข่อย เงียบมิสซิเนาะ เป็นบ้านเขาแจกจนๆเนาะทั้งผู้เฒ่าผู้แก่เด็กหน่อยอันเขาบ่ออกมาข้างนอกกันในขันเขาอยู่บ้าน เขาอยู่เฮียนไผเฮียนมัน เขาสิไปหากันโทรหาก่อนกันเนาะ ว่าเจ้าว่างบ่เจ้าอยู่เฮียนบ่เขาสิไปหาเจ้ามีธุระจะไปคุยกับเจ้านะเป็นสั่นต่างประเทศนะ มันโจะโลมากดอ่อนเฮียนบ่แม่นเด้ โจะโลมากดอ่อนเฮียนเพิ่นว่าบ่มีมารยาททางสั่น คันเป็นคนบ้านเฮานี่ ไปหาเลยเนาะเห็นบ่ สมัยก่อนนะครับเจ้าขันสมัยนี้อาจสิโทรไปหากัน อาจสิโทรไปหากันก่อนว่าอยู่เฮียนบ่ เนาะ เป็นซั่นจังซี่เห็นบ่ แต่ส่วนมากสิบ่ค่อยโทรสิบ่ค่อยไปบอกกันเนาะสิไปหากันเลยเนาะเป็นซั่นเนาะเห็นบ่ บ้านเฮาบ้านนอกเฮาเนาะ พวกฝรั่งนี่ เขาบ้าน ฝรั่งทางอื่นก็สิเป็นคือกัน เวลาหมู่มาพวก ญาติพี่น้องสิมาหาเขาโทรมาหากันก่อนอยู่บ้านบ่จังซั่นจังซี่เนาะ มีแต่พวกมากดออดที่มากดออดบ่โทรมาคือพวกที่เขามาขายของพวกที่เซลล์ พวกนี้มากดออดสิบ่ค่อยเปิดประตู เป็นตาย้านจังซี่ ตั้งแต่เขามา2-3คน3-4คนก็มีเขามาเซลล์ของไหมขายของไหมอีหลี เขามาขายของไหม เดี๋ยวเจ้าสิขายบ้านบ่ บ่คันขายบ่บ้านสิมีผู้ติดต่อในหนาหยังว่าไปเด้ บ่อยากเปิดประตูย้าน บ่ ขายทำปะปี แต่ทั้งเจอกับมา ทั้งเจอกับมาบ้าน นี่บริษัทแก๊ส บริษัทน้ำบริษัทการไฟฟ้า บริษัทนี้เฮ็ดมาใหม่สร้างขึ้นมาใหม่ เฮ็ดโปรโมชั่นดีจังซั่นจังซี่นะ เขามาขายตัวติดพวกนี้ ต่างประเทศ แซ่บกินทั้งวัน แซ่บคือเก่า เงียบไปดิ ไปท้ายพวกเจ้าเบิ่งกัน มันเงียบพี่น้อง ท้ายพวกเจ้าเริ่มของกินต่อนะ เงียบคักปานตาซาโลด เจ้าเบิ่งมันเงียบไปเลยพี่น้อง เงียบมิดซีรี นี่เพิ่นเอาถังขยะมาไว้หน้าบ้าน เพราะว่า เพิ่นมาเก็บขยะไงฮอดมื้อนี้วันพฤหัสนะ วันพฤหัสน้ำเช้าเพิ่นสิมาเก็บขยะ แต่ว่าเพิ่นมาเก็บไปแล้วนี่เห็นบ่แต่ว่าเพิ่นหมู่เพิ่นบ่ทันเอาเข้าเพิ่นลงเพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นกลับมามื้อแลงเพิ่นจังสิเอาเข้าบ้าน แต่ของข่อยกับพ่อใหญ่เอาเข้าบ้านแล้วเห็นบ่ข่อยกับพ่อใหญ่เอาเข้าบ้านแล้ว ว่าทุกข่อยไปเฮ็ดงานไง อยู่แต่บ้านหมู่เบิ่งหมู่เพิ่นไปเฮ็ดงาน กลับมามื้อแลงแล้วหมู่เพิ่นยังสิเอาเข้าบ้าน เงียบคักพี่น้อง เงียบไปหลีอีหลอน ป้าบัดนี้ไปกินข้าวต่อ อันนี้เขาขึ้นเป็นดกได้นี่เห็นบ่นี่ เป็นดกคัก มีสองต้น ต้นหนึ่งอยู่ข้างสระว่ายน้ำ เป็นดกเป็นดกบ่แซ่บเด้อสิบอกให้หวาน เอ๊ะ <laughs> มาแล้วมาแล้วกินต่อไปดิ <laughs> พาไปหลบรับลมชมวิวซื่อๆว่ามันเงียบคักงูไปเฮ็ดงานเมื่อถึงบ่ทางขยะเพิ่นยังบ่ได้เข้าบ้านเลยเพราะเพิ่นไปเฮ็ดงานไงเพิ่นกลับมามื้อแลงเพิ่นไปจังสิเข้าบ้าน มีเด็กน้อยข้างบ้านอยู่ บ่ไปโรงเรียนมื้อนี้ ลูกหมู่ข้างบ้านได้ยินเสียงว่างอยู่ตะกี้ มันเงียบมิดซีอยู่ มันบ่ยังตุข่อยอยู่บ้านนี่ เห็นข่อยบ่ออกมาเฮ็ดอัน วิดีโอกินข้าวข้างนอกก็บ่มีคนออกมาข้างนอกเลยเห็นบ่เงียบมิดซีรี พ่อใหญ่ก็นั่งเล่นเกมในบ้าน ถ้าเวลาให้ข่อยกินอิ่มข่อยไปพากันไปเล่นน้ำเล่นน้ำซะ อากาศมันดี อากาศคือเมืองไทยเฮา นี่ยังข้างหลังเจ้า แซ่บพี่น้อง บ่เหมือนบ่ลุกเด้อ เป็นสั่นไงผู้ กินหยังกะสั่ง บ่มีเหลือบ่มีถิ่ม แซ่บพี่น้อง แซ่บ หมู่พ่อใหญ่ มันจะเป็นมะเร็ง ไปใส่มาลูกขี่รถเข้าบ้าน คนที่เป็นมะเร็งที่มาเล่นพูลนำกัน เดือนหน้า เดือนมีนาวันที่ 18 ก็ครบ 79 ปี อายุ 79 ปี หมู่พ่อใหญ่ เฮ็ดกินน้ำแซ่บ กินคักบ่ยายผู้ <laughs> เดี๋ยวจะเจอ มันแซ่บนะ เห็นปะ กินคักๆ โลด <laughs> เปียเด้ บอกให้ <laughs> เดี๋ยวจะเทเรื่องงาน